สวัสดีค่ะ ผมจากร้านทิราค่ะ แบบเสื้อที่หนูใส่วันนี้นะคะ คุณแม่จะเป็นแบบเสื้อใส่สบายชิลๆนี่นะคะ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนบ้านเราช่วงนี้มากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นขอบอกราคาก่อนเลยนะคะ ราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ รหัสกไก่08นะคะ เนื้อผ้าเขาค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าสลาผสมคอตตอนนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พิมพ์ลายชัดๆแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่ เขาจะให้ความนุ่มใส่สบายและไม่ยับง่ายด้วยค่ะคุณแม่ และที่สำคัญนะคะ ระบายอากาศได้ดีค่ะ นี่เลยนะคะ แบบนี้ทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และแบบเสื้อเขานะคะ จะเป็นแบบคอกลมเจาะวีผ่าหน้าติดกระดุมแบบนี้ค่ะคุณแม่ นี่นะคะ เขาจะมาในลวดลายประมาณนี้เลยค่ะ เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ และเขาจะมีกระเป๋ามาให้คุณแม่ด้วยค่ะ อยู่ทางอกทางด้านขวาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะจะมีไซส์เดียวค่ะ จะเป็น free size นะคะ คุณแม่อก 44 ค่ะ วัดจากรักแร้ซ้ายไปรักแร้ขวานะคะ ขอคนอกจริงไม่เกิน 42 ใส่ได้ค่ะ ความยาวเสื้อจะอยู่ที่ประมาณ 27 นิ้วค่ะ คุณแม่ท่านไหนชอบเสื้อทรงคลุมสะโพกนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแม่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ และแขนเสื้อเขานะคะ จะเป็นทรงแขนกระบอกคลุมข้อศอกประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ผ้าเขาพลิ้วและนุ่มมากค่ะคุณแม่ การันตีเลยนะคะว่าใส่สบายจริงๆค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ และรุ่นนี้นะคะเขาจะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ สีที่หนูใส่สีแรกนะคะ จะเป็นสีกรมค่ะ อันนี้นะคะ สีกรมค่ะ และสีที่หุ่นใส่นะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ และอีกสีหนึ่งนะคะ สีสุดท้ายค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวหนูไปลองให้ดูทั้ง 3 สีเลยนะคะ สีต่อมาสีเขียวค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูสีเขียวใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สีเขียว สีเขียวจะเป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ คุณแม่จะออกตุ่นๆหน่อยนะคะ สีนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ สีเขียวค่ะ รหัสกไก่08 สีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ สีน้ำตาลนี้จะบอกว่าเป็นสีน้ำตาลชานมสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ หนูใส่ให้ดูครบทั้ง 3 สีแล้วนะคะ ถ้าคุณแม่สนใจสามารถโทรมาสั่งได้ตามช่องทางการติดต่อทางด้านบนขวามือนะคะ รหัสกไก่08ค่ะ ตามด้วยสีนะคะ ราคา 390 บาทค่ะ ถ้าโอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท ตัวต่อไปบวก 10 บาทในรอบการจัดส่งบิลเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปนะคะ หนูฝากคุณแม่กดติดตามช่องทิราเสื้อสวยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ